เนาะจ้า ไปเบิ่งกันตอนเฮายามกุ้งเนาะค่ะ ถ่ายแม่นำ พร้อมจ้า มาเบิ่งกันว่าสิได้หลายหรือได้น้อย
ตอนนี้เฮาก็จะฮอดสวนแล้วนะคะ สวนอินทผลัมค่ะ เพราะว่ามื้อนี้แม่ลาวพามายามกุ้งอยู่สวนนะคะ อยู่สวนเจ้าของเองนะคะ อยู่อำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลนะคะ แม่ลาวว่าลาวจะเปิดให้ชมสวนเร็วๆ นี้ค่ะ ถ้าให้ต้นใหญ่ก่อน เบิ่งติล่ะค่ะ ฝีมือลาวเองล้วนๆ ค่ะ ปลูกได้แบบงามอีหลีจ้า ตอนนี้แม่ลาวกำลังสิยามกุ้งให้เบิ่งนะคะ ว่าตอนนี้ลาวจะหมานบ่ มาเบิ่งนำกันจ้า สรุปว่าเอาขึ้นมาแล้วบ่มีหยังจ้าพี่น้อง เตียวนะจ้า อันแรกจ้า อันแรกเตียว ชูให้เบิ่งมันบ่หมาน มันบ่หมาน เป็นหยังแม่ เฮาก็จั่งไปเบิ่งอีกอันหนึ่งก็ได้ เพราะว่ามันมีห้าอันเนาะ ต่อมาจะเป็นตาลูกนะจ้า มาลุ้นกันจ้าว่าลูกจะหมานบ่ เอาขึ้นมาบาดนี้จ้า มาจ้า เฮาก็จะมาเบิ่งตาลูกกันจ้า ดึงขึ้นมากันนะ โอ้ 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 คือจั่งคืออยู่พี่น้อง โอ้โห สุดท้ายแล้วบ่หมานจ้าพี่น้อง ได้แต่กระป๋องเปล่าขึ้นมานะจ้า กุ้งบ่เข้าเลย บ่เป็นหยัง เฮาย่างไปต่อ ไปต่อจ้า สิไปเบิ่งอีกอันหนึ่งอยู่ มันมีห้าอันทั้งเบิดนะจ้าพี่น้อง เพราะว่า ไปจ้าสาว อย่าท้อจ้า ไปเบิ่งอันใหม่ต่อ โอ้ มื่น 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 ไปเบิ่งอันใหม่ต่อหน้าจ้า มาลุ้นกันอีกกันนะ มันสิได้อีกบ่ เป็นหยังคือได้ยากได้ซ่าแท้ มาเบิ่งกันนะ ฮะ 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 คืออยู่พี่น้อง โอ้ เตียวอีกแล้วจ้า บ่หมานของแท้บ่เฮ้อนี่เฮ้อ โอ้ย อยากหัวเด้ <laughs> บ่หมานเลยจ้าพี่น้อง บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง เฮายังปลาอยู่ มาลุ้นปลาเบิ่งอีกกันนะ ดึงขึ้นมาเบิ่งกันนะ บาดนี้ โอ้ย คือบ่ โอ้โห จ้า หน้าแบบสิ้นหวังมากจ้า ปลาก็บ่ได้จ้า <laughs> โอ้ย ปะปะปะ พี่น้อง กลับบ้านกัน คือสิบ่คือดอกจ้า เบิ่งทรงแล้ว <laughs> ก่อนสิกลับกะแวะเก็บผักกับแม่ก่อนนะจ้าเนาะ เก็บไปกินที่บ้านนะคะ เพราะว่าแม่ลาวปลูกเองค่ะ มันจั่งบ่ได้ซื้อนะคะ ซอยให้เฮาประหยัดได้นะคะ ปะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบนะคะ ไว้มาต่อคลิปหน้าใหม่ค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อค่ะ